นี่ลุง อยู่แล้วนี่ โล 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 โลเหมือนกันลุง โลเหมือนกัน ลุง เกิดอะไรขึ้นลุง มันคุด มันคุด
เออ ปล่อยมัน เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ขึ้นนะ เข้าอีกที นี่แหละ ได้ติดยัง เอาติดไม้ละ หลุดแล้ว
อ้วนตุ๊บ มิดคอเลยลุงตัวนี้
ฮะ
มิดคอเลย
โอ้
โอ้ย โลกว่า
เข้าเมื่อกี้เลย
โอ้โห โลกว่าพี่น้อง
ลงมา
ครับพี่น้องครับ ไซส์โลครับผม ตัวที่สองครับผม สุดยอดครับ สีแดง